เด็กๆ วันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาด้วย ทักทายกับเพื่อนๆหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนูรีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
โอเค งั้นก็เชิญนั่งได้เลยนะ
มึงเด็กใหม่ว่ะ
เออ กูได้ข่าวว่าเป็นเด็กทุนด้วย
เออ ดูก็รู้ว่าบ้านมันจน
เออว่ะ เงินดิจิตอลมึงเข้ายัง
เข้าแล้วอีดอกเข้าวันที่ 27มึงเข้าปะ
ของกูไม่เข้าที
กระเป๋าใบใหม่ต้องเข้าแม่
ของกูอะน่าจะ
เออมึง เมื่อวานกูเห็นเด็กใหม่ อ่านหนังสืออยู่หน้าห้องสมุด ใส่เสื้อเก่ามากมึง
เออใช่ คนที่คิดว่าตัวเองได้ทุนอ่ะ คงไม่รู้สินะว่ามาผิดที่แล้ว
ขอโทษนะคะ นี่พวกคุณกำลังพูดถึงใครอยู่
ก็พูดถึงพวกเด็กทุนที่อยากจะเข้ามาในสังคมแบบฉัน แต่ไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างเธอนี่ไง
คิดว่าเธอได้ทุนการศึกษาแล้ว จะเหมือนพวกฉันได้ไง
ถึงเราจะไม่ได้แต่งตัวหรูเหมือนพวกคุณ แต่เราก็ได้ทุนเพราะความพยายามของเราเอง
คิดว่าเธอจะทำอะไรก็ได้เหรอ ชีวิตมันไม่ได้แฟร์ขนาดนั้นเนาะ
ชีวิตอาจจะไม่ได้แฟร์เสมอไป แต่วิว ความพยายามและตั้งใจของใครสักคน มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้นะเว้ย
เฟียสนายเข้ามายุ่งทำไม
ฉันแค่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พวกแกพูดกันอ่ะ คนทุกคนมีสิทธิ์สร้างอนาคตของตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะมาจากพื้นฐานแบบไหน และความสำเร็จก็ไม่ได้วัดจากเสื้อผ้าที่ใส่ แต่มันวัดจากความพยายามและความตั้งใจของคนนะเว้ย
ขอบคุณนะเฟียส
ไม่เป็นไรหรอกนูรี เราทุกคนอ่ะ มีโอกาสทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ว่าเราจะใช้โอกาสนั้นยังไง ไปเหอะนูรี เราออกไปจากที่นี่ดีกว่า
ก็แค่เด็กทุน
เจ้าเอ๋ย
ตรงนี้อะไรอีกไหม เอาอย่างเงี้ย ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาดูน้องวิวนะคะ
เป็นไงบ้างคะถ่ายหนังวันนี้ เป็นไงบ้างคะถ่ายหนังวันนี้